ตัว ลุงปุ่นมาแล้ว เอาไงดีวะ
หอมไหมล่ะลุง
อะไรลุง
อะไรวะ
หอมไหมล่ะ
ย่างนกอะดิ
เฮ้ยไอ้พวกกูอยู่เนี่ย
อยู่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมึงฆ่านกกูเดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวแล้วกูไปเอาปืนมาก่อน
ไม่ต้องตาย
ที่ผาแล้ว
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
ห้องจิกหูเลยจิกหูบิวดิ
ห้อง มึงโดนย่างแดกแน่ห้องจะย่างมึงแดกห้องกลัวเปล่า แน่แน่แน่แน
เอ้ยอุ้ย่โคตรไว
แน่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 
เอ้ยตัวเดี๋ยวมันเกลียดตัวจริงนะ
แน่แน่แน่ไอ้ห้องมึงนะมึงอยากจะเป็นนกนักแสดงหรืออยากจะเป็นอาหารในจานข้าวฮะไอ้ห้อง
นี่ต้องคุยกับทุกคนกันเลยว่าสำหรับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะเฮ้ยมาไหม
ไอ้ห้องไอ้เหี้ยห้องไอ้ห้องไอ้ชัด
จิกเลย
ไอ้ห้องยา
ห้องจิกเลย
ไอ้ห้อง มึงจิกกูแดกมึงนะห้องนี่คือไอ้ห้องนะครับ
เขาเป็นใครเพราะว่าหลายๆคนอ่ะไม่ได้ดูช่องยิ้มน้อยยิ้มเอ้ยไม่ได้ดูช่อง boyoshi ไงเขาก็ไม่รู้ว่าห้องเนี่ยคือใคร
ใช่ ไอ้โห้งใช่ก็บอกทุกคนไปเลยแล้วกันว่าวันนี้ไอ้โห้งจะเป็นนักแสดงของเราในวันนี้ไอ้โห้งอ่ะเป็นเจ้า เป็นนกที่เจ้าของคือลุงโบเขาเลี้ยงไว้เป็นนกรับแขกประจำไร่อย่างนี้ไอ้โห้งไอ้เหี้ยนั่นไง
ใช่ ช่วยด้วย
วันนี้
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามาที่ไร่บ่อยใช่ป่ะแล้วก็เราสนิทกับไอ้โฮงมากแล้วลุงปุ่นอ่ะคือเป็นสัตว์เลี้ยงเอาง่ายๆคือสัตว์เลี้ยงลุงปุ่น
ก็สัตว์เลี้ยงนั่นแหละ
เป็นลุงของพี่โบเองแต่นี้ก็เลยว่าจะแกล้งลุงซะเลย
จะอำเลยบอกว่าไอ้โฮงหายไปแล้ว
ไอ้โฮง เดี๋ยวเราจับไอ้โฮงมาขังไว้ก่อน
ไม่ขังไม่ขังได้ป่าวะ
จับกำจัดบริเวณไว้ก่อน แล้ว
เดี๋ยวมันบินมาเปิดเฉลย
หลอกลุงปุ่นนั่งย่างนกอยู่
นั่งย่างนกแดกแม่งเลย
แล้วขนไอ้โฮงเนี่ย
ใช่
อยู่เต็มเลย
ใช่
แดกไอ้โฮงเพราะว่ามันกวนตีนมันชอบมาจิกเรา
แดกไอ้โฮง ใช่แต่จริงไม่ใช่โฮงเป็นนกกระทา
ดูดิ ไม่ใช่ ซื้อมา ซื้อมาแล้วแอบซื้อมาเพราะไปเดินตลาดนัดแล้วเฮ้ยคิดออกพอดี
ใช่ ใช่พอบอกเนี่ยแม่งไปพอจะแดกแม่งไปเลย
สองคนนี้ไม่รู้กับลุงพี่โบเดี๋ยวเราไปแอบถ่าย
ไปแอบถ่ายก่อนดีกว่า
เพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โหนัวเนียคอเคลียร์กันมากเลยระหว่างลุงปุ่นนะคะลุงพี่โบลุงปุ่นกับไอ้โฮงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ รู้เนี่ยแหละ
แล้วมาดูกันว่าลุงปุ่นอ่ะจะทำไง
กูเนี่ยแกล้งทั้งตระกูล
ปืนจะลั่นหรือเปล่าวะตัว
เฮีย
ไม่เคยด้วยนะ
ไม่รู้แหละแกล้งไว้ก่อนไป
ไปดูความกวนตีนความน่ารักของไอ้โฮงกันดีกว่าไป
ไอ้หนุ่มนาดอนเป็นกรรมกรอยู่กลางทุ่งนา
นี่นะก็คือลุงปุ่น
ไปถ่ายนกกันดีกว่าไปพร้อมถ่ายนกกันดีกว่า
โอเคแล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านไร่เขาปลาแปบของเราแล้วไอ้โฮงอยู่นั่นพอดีเลย
เฮ้ยนั่นไงไอ้ห้อง
ตัวเรียกโฮงมาดิเรียกโฮงมาดิ
ไอ้ห้องนกรักของพี่เยม
อีตอแหล
ห้องเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ห้อง
ไป
ไม่ไป
<laughs> ไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป
ห้องนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ก็คือลุงปุ่น
เห็นความน่ารักของไอ้ห้องไหมนี่คือลุงปุ่นลุงของพี่โบเขาเองนะครับผมแล้วเขาก็เป็นเจ้าของนกตัวนี้
ใช่ ใช่ นี่นะคะ
แล้วเขาก็รักมากด้วย
ลุงปุ่นเลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีแล้วครับ
โอ้
2 ปี
มันคือ sun conure มันก็เลยนัวอยู่ที่คอไม่ไปไหนเลย
ไปเร็วไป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  ไม่ไป เอาเฮ้ยเอา
ไป ไป
นี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้
คือความรู้เรื่องของห้องนะคะ
สายหน้ามากเลยมึงเนี่ย ไป
ไป
โอ้โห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 ดูมันเดินดูมันเดิน
สองจิกสองจิก
มา เร็วแน่
มันจะจิกตัว
มึงนี่มันกวนจริงแน่จะแดกมึง
เฮ้ย
ทุกคนเห็นแล้วนะครับความน่ารักของไอ้โฮงใครจะทำมันลงนอกจากพี่ยิ้มเองจะตีหัวสับคอมันแล้วก็ไปย่างเผา อร่อยไปเลยกว่าส้นตีนนี่รัก
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน
ย่องย่องย่อง ย่องเบา ไม่มีคนอยู่เร็วๆเดี๋ยวลุงมา ชี้มาแล้วลูก
นี่ไงนี่คือที่อยู่ของมัน
ใช่อันนี้คือที่อยู่ของไอ้โฮงนะ ชี้มาแล้วลูกชี้มาแล้วลูก
แล้วมันไปไหนวะ
ถาดหลังบ้านถาดหลังบ้านอยู่ไหนวะ
ไหนอะ
ถือดิถืออ๋อนี่ไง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 ตะแกรงมันตะแกรงมัน
อ๋อนี่บ้านมันเหรอ
นี่ไงขนมันขนมันเห็นไหม
นี่
เอาขนมันมาเอาขนมันมา นี่ไงหลายอันอยู่เอาขนมันมาเอาขนมันมา
แก้วไอ้แก้ว
เอาขนเล็กๆมันด้วย
ไอ้แก้วมึงตายแน่
ถอนขนมันถอนขนมัน
พอ
นี่นกพอแล้วเอาอีกเอาอีก
พอแล้วมันสกปรก ขี้เชื้อโรคทั้งนั้นกูจะตายเพราะไข้หวัดนกวะเนี่ยมันคุ้มกับการทำคลิป
พอแล้วพอแล้วโอเคโอเค ใส่ถุงไหมใส่ถุงนี่ เรานี่มันชั่วจริงๆเลยนะ มาอยู่ที่นี่ยังจะมาสร้างศัตรู
บุกบ้าน บุกบ้านบุกบ้านเสือเจอในไร่ครับทุกคน
A few inches later.
ไอ้ห้องเสียใจด้วยนะไอ้ห้องที่เองจะต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับอีกต่อไปแล้ว
ตัวทำอะไรห้องอ่ะ
ไม่อยากจะพูดเยอะมันกัดเขา
มันกัดตัว
มันกัดเขาก่อน
แล้วตัวทำอะไรมัน
เขาบอกแล้วว่าใครอย่าทำให้เขาเจ็บ
อย่าบอก ทำไมอ่ะ
ตัวนะตัวดูไว้เป็นตัวอย่างนะถ้าวันไหนตัวทำให้เขาเจ็บตัวจะเป็นอย่างงี้แน่
เฮ้ยไอ้ห้
<laughs> ไอ้ห้อง
องกลายเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไอ้ห้องบอกเลยใช่ไหม มึงอย่ากัดกูไอ้ห้อง
เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ
ทำไมตัวโหดเหี้ยมขนาดนี้อ่ะ
เหลือแต่ตัวขนก็ไม่เหลือแต่หน้าตาเป็นแปลกๆไปวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคล้ายๆอันนี้คือนกกระทาที่เราซื้อมา
นกกระทาไปซื้อมาตลาดนัด
แล้วเราจะมาหลอกลุงปุ่นว่าคือไอ้โห้งแต่ถ้าเราตัดคอมันออกนะมันจะเป็นไอ้โห้งทันทีเลย
จริงเหรอ
ถ้าตัดคอออกมันจะเหมือนไอ้โห้งเลยเห็นไหมเพราะว่าหัวมันไม่ใช่ไงหัวเป็นไก่เนี่ย
เหรอ อ๋อต้องตัดออกตอนนี้เราเอาไอ้ห้องไปซ่อนแล้วเฮ้ยตัว
กูเนี่ยโหดเป็นไง
เด็ดหัวเลยเหรอ
กูเด็ดหัวเลยไอ้โห้งตัวถามถึงมันใช่ไหม
ใช่ไอ้ห้องไปไหนอะ
เขาล่ามโซ่ไว้ละที่ขามีตะขอผูกไว้แถวๆนั้นแหละ
จริงไหมเนี่ย
จริงล็อกมันไว้เดี๋ยวมันบินมาหา
โคตรโหด โหดจัดเลยอะ
เดี๋ยวมันบินมาหาลุงปุ่นตอนเรากำลังฆ่าไอ้โห้งปลอมอยู่ไงแล้วเดี๋ยวความแตกไงวันนี้เขาอยากกินลูกซองลุงปุ่นว่ะ
จัดไป
เขาอยากได้ยินเสียงปืนลุงปุ่นลั่นขึ้นฟ้าอะไรเงี้ย
ยังไงดี แล้วตอนนี้
หาไผ่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงขนไอ้โห้งพี่ท็อป
เอ อ
นี่คือขนไอ้โห้ง
ลืมบอกทุกคนไปและนี่ก็คือขน
ขนไอ้โห้ง
ไอ้โห้งที่เราได้เด็ดมันออกมา
ไหนดิลองทาบดิใช่เลยอ่ะมันใช่อ่ะ
เห็นไหม
ใช่
ของแท้แน่นอนไอ้โห้งกูเสียใจด้วยบอกแล้วมึงเล่นผิดคนไว้โห้งแขวนไว้ก่อน
โคตรโหดอ่ะ
เอาไม้ก่อนไม้ไผ่ไม้ไผ่
เอาไม้ไผ่มาเดี๋ยวเสียบตูดเลย
นี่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 
สั้นไปเอายาวๆ
ยาวๆเหรอยาวๆเหรอ
ผ่าใช่ไหม
ไหน
เร็ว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 ลุงปุ่นมาเร็วเร็วเร็ว
เอาไอ้โห้งมาย่างกันดีกว่าไป
ขน ในห้องอยู่ไหนขนในห้องอยู่ไหน
ขนอยู่นี่แม่ขนในโห้ง
ตัวไหน
นี่ไง
ไอ้ห้อง
นี่ไงโห้ง
แล้วขนแล้วขนแล้ว
นี่ไงขนนี่ไง
เอามาใกล้หน่อยดิเอามาใกล้หน่อย
นี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โหเกลื่อนเลย
เกลื่อนเกลื่อนเกลื่อน
โห โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
บอกมึงแล้วว่าอย่าเห่ากับกูไอ้โห้งย่างแดกแม่งเลย
แม่งโคตรโหดเลยอะเผาไอ้โห้งเลยเหรอ มันแค่จิก อะไรนะแม่
เดี๋ยวลุงปุ่นมาเอ็ดลุงปุ่นโดนลุงปุ่นเอ็ดแน่
แม่อย่าไปบอกลุงปุ่นดิว่าไอ้เผาไอ้ห้องแล้วว่าอย่าไปบอกดิ เดี๋ยวเราเล้าเลยเล้าลุงปุ่นมาตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ตัว ลุงปุ่นมาแล้ว
หอมไหมล่ะลุง
อะไรลุง
อะไรวะ
หอมไหมล่ะ
ย่างนกอะดิ
เฮ้ยไอ้ห้องกูอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เฮ้ย
อยู่เนี่ย
เฮ้ย จริงอ่ะ
มันกัดผมย่างแดกเลย
เฮ้ยมันกัดเองไงก็กัดมันดิมันโอ้โหตายห่าแล้ว
ขนนี่
ตัวละ 3,000
นี่ไง
หายแล้วเฮ้ย
ของจริงของจริง
เฮ้ย โอ้ยเถอะ
ของจริงกูเจอ ของจริงลุง
เชียร์แล้วมึงกูหลังมึงไม่ต้องมากันเลยเนี่ย
เชียร์แล้วมึงกูหลังมึงไม่ต้องมากันเลยเนี่ย
ฉันยอมรับผิด ทุกคำกล่าวหา
ให้ลุงดูก่อนว่าใช่ไหม
ลุงก็ดูตีมดิอะ
เชียร์สามขาเหมือนกันวะ
จริงผมจะโกหกลุงทำไมล่ะ
มึงจะฆ่ามันทำไม
ก็มันกวนตีนผมมันกัดนิ้วผมเนี่ย
มึงก็กัดมันสิ
กัดมันแล้วนี่ไงก็กัดคอขาดเลยเนี่ยผมกัดคอขาดเลย
โอ้โห ชิบหายแล้วมึงมาแล้วเนี่ยมึงแต่งอาหารแล้วเนี่ยไม่ต้องมาแล้วท้องอยู่ปะเนี่ยจริงป่าวะ
จริงลุง
เรื่องจริงลุงปุ่นไอ้ห้องอะไม่อยู่แล้วต่อไปนี้ลุงไม่มีเพื่อนแล้วบอกเลย
อ่ะตัวดูดิสุกยัง
สับดีกว่าไปผัดเผ็ดเลย
สับแดกเลย
เฮ้ย
กัดเลยกัดในห้องเลย
อย่ากินอย่ากิน
กัดเลย
ผมจะแดกต่อหน้าลุงแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ตายห่าแล้วเฮ้ย
ให้ลุงกินดิ
เนื้อเหม็นว่ะไอ้เรื่อง อะไรพวกเนื้อเหม็นยังวะ
ตัวดูสีหน้าลุงปุ่นด้วยตัวกินลูกลุงปุ่นนะเนี่ยลูกห้องลุงปุ่นนะ
โอ้ไอ้เหี้ยกัดกู
เฮ้ย เล่นไปน่ะ
จริงลุง
ไม่เชื่อลุงปุ่นลองเรียกมันดิ
ลุงปิ่นลองเรียกมันดูดิถ้ามันอยู่แสดงว่ามันยังไม่ตาย
โอ้ ไอ้ห้องลูกพ่อ
เออ น่ะ
ไอ้ห้อง
ห้องมานี่ซิห้อง
ไอ้ห้อง
ไม่มี
อยากให้นาฬิกา เดินจะได้ไหม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวกูไปเอาปืนมาก่อน
ต้องตาย
ที่ฝาแล้วเดี๋ยวไปเอาปืนก่อน
ไปไหนลุง
เดี๋ยวเอาปืนดิ
ไปเอาทำไม
เชี่ยแล้วตุ๊
ยิงคนนั่งเนี่ยมา
ไปเอาทำไมปืนไปเอาทำไมไม่ต้องเอาไม่ต้องไปเอาปืนอ่ะ
ไอ้ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่
ไอ้ห้อง
ไอ้ห้องลูกพ่ออยู่
ลุงไอ้ห้องอยู่นี่
ไอ้ห้อง
เฮียลุงจะไปเอาปืน
เกือบโดนยิงหัวแล้วไง
ห้องลูกพ่ออยู่ มึงไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
ห้องเอา
ไอ้หาตัวเท่ากันด้วย
ไอ้ห้อง
ห้องแม่งกลัวเลยห้องหนีเลยดูดิ
โอ้
โอ้โหล้อเล่น
ห้องอยู่นี่
มาห้องลูกพ่อ
ห้องลงมา
เร็วเร็ว
โอ้ยห้องถ้ามึงไม่มาเนี่ยเฮียกูตายแล้วเนี่ย
โอ้
ถ้ามันไม่มานี่พี่ยิ้มโดนยิงแล้วเนี่ย
เกือบไปแล้ว
บอกแล้วไหมล่ะ
ลุงจะไปเอาปืนแล้วเมื่อกี้นะตัว
โอ้ยแล้วแม่งรู้ดี
อยากรู้
ดีนะเนี่ยที่ลุงเดินไปแล้วมันเฉลยออกมา
มึงอย่าไปยุ่งกับมันนะเนี่ยมันจะฆ่ามึงจริง
กลัวเลย
ห้อง
มึงอย่าไปยุ่งกับมันนะเนี่ยมันจะฆ่ามึงจริง
กลัวเลย
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
มันจะฆ่ามัน
ห้องมึงเห็นนี่ไหมนี่คือตัวอย่าง มึงกลัวไหมนี่ดูนี่ลุงดูเท่ากันเลยไหม
ตัวเท่ากันด้วยหา
เท่าไหมแล้วขนหางนี่เป็นไงนี่ดูนะดูนะดูนะ
เหมือนเลย ใส่หางใส่หางหน่อย
นี่ลุงดูเดี๋ยวเสียบหางก่อนเสียบหาง นี่
ใช่เลย
นี่เป็นไง
ไอ้ห้องเลย
ไอ้ห้องมึงกลัวไหมมึงกลัวไหมไอ้ห้อง
ดูดิ ห้องมันกลัวห้องมันเดินหนีใหญ่เลยอ่ะ
มึงรู้ไหมว่าใครมึงวันหลังมึงเล่นให้ถูกคนบ้างนะนี่กัดนิ้วเขาแดงอย่างนี้เนี่ย
เก่งจังเลยกับนกเนี่ย
ใจหายใจคว่ำ
หยอกเล่นหยอกเล่น
มึงได้โดนปืนแน่มึง
ห้องมานี่ ลุงจะเอาลูกซองมายิงผมจริงเหรอลุงโอ้ยไม่นะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็เห็นพอดีไปตลาดนัดแล้วเห็นหน้ามันเหมือนในห้องก็เลยว่าเฮ้ยเอามาแกล้งลุงดีกว่าโอ้กูเกือบตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยลูกนกตัวนี้เป็นนกที่ลุงรักมาก
ไอ้ห้อง น่ารักน่ารักน้องฮงน่ารัก
เอาเป็นว่าใครอยากจะมาเจอห้องตัวจริงนะครับก็เดี๋ยวมาที่ไร่เขาปลาแปบของพวกเราได้ไอ้ห้องจะเป็นคนคอยรับแขกอยู่ที่นี่ จะอยู่กับลุงนี่แหละแล้วก็บินไปบินมาคอยรับแขก
เกือบไปแล้วทุกคน
โอ้โหดีโชคดีที่ไอ้ห้องบินตามหลังมา
ไอ้ฮงช่วยชีวิต <laughs>
เดี๋ยวมันร้องแหกตามใช่ป่ะไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับกับไอ้ห้อง
ใช่ถ้าใครอยากจะดูไอ้โฮง EP หน้ากดไลค์มาเยอะๆเดี๋ยวเราจะพาติดตามไอ้โฮงนะคะ
ใช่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  EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ EP หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จ้ะไปละสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไอ้ห้องมึงตายเลย